โอ้ สายซิ่งครับผม อันนี้เป็น FUSO นะครับ ประตูนี่เหมือนกับ หัวปลาดุกนะครับ อันนี้เป็นไฟเตอร์ ไงจริงๆเลย เดี๋ยว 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 ไง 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 ลบกัน ไฟเตอร์ คันนี้มีสิทธิ์เฟืองเร็วกว่าเขานะครับนี่ เขียวอร่ามงามแท้ แลตะลึง อ่ะ สอบถามมาแล้วครับ 240 ครับ คันนี้นะครับ 6M60 ครับ 240 ก็จะเป็น 6M60 ครับ รหัสนี้นะครับ ถ้า 215 225 นี่ก็จะ 6M61 นะครับ ก็จะเป็น อันนี้เครื่องกับสีเครื่อง เหมือนกับคอมมันเร็ว ตัวแรกแหละครับ ถ้าจะพูดถึงว่านะครับ เพราะว่าวัดจากหัวดิ ไม่ได้วัดจากแนวอื่น โอ้ย ไง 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 <laughs> เบิดคำสิเว้า คนน่ะ เออ แม่ง คนขับนี่ซิ่งเหลือเกิน